ก็คือฉายแค่ครึ่งตัวอย่างเงี้ย แต่คืนนี้ก็แค่ได้แค่แฟนไปไหนครับ แฟนไปเข้าเวรค่ะ แฟนไม่มี มีแต่คนคุย มีแต่คนขอคุย มีแต่คนมาขอคุยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรอบ ใช่หนาวแล้วนะ โกหกไม่เนียน โสดอยู่รู้ยัง ชื่อนิ้งค่ะ นิ้งต้องกระดิกบ้างละ แต่ถ้านิ้งลุกไปเอาตุ๊กตา จะโดนไอ้นี่ไหม สวัสดีค่ะน้องปราม ถ้านิ้งลุกไปเอาตุ๊กตา นิ้งจะโดนไอ้นี่ไหม มันจะบินไหม กล้องมันจะบินหรือเปล่า เพราะว่านิ้งเมื่อยแล้วนิ้งจะไปหาอะไรมาเท้าเอะนั่งไอ้นี่ละ เพราะนิ้งนั่งอยู่กับพื้น ไม่หรอกเนาะ เดี๋ยวนิ้งจะลุกไปเอาตุ๊กตาที่เตียงเพราะว่าเมื่อยมาก ต้องไปหาอะไรมานั่งเท้า อ๋อ อ๋อ มันจะไม่บินใช่ไหม นิ้งกลัวมันบลึบเลย <laughs> อยู่จังหวัดประจวบค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะ ใส่ขาสั้นนี่แหละ แต่ว่าแบบขออนุญาตนิดนึง โอเคเนาะ มันจะไม่โดนบินใช่ไหม นิ้งกลัวมันบินอ่ะ กลัวมันบิน อ๋อ มันจะไม่บินใช่ไหม โอเค ขออนุญาตลุกนิดนึงนะ นิดเดียว เพราะว่าไม่อยู่นี่ที่เตียง ขออนุญาตลุกนิดนึง เนาะ มันจะไม่บินใช่ไหม แต่ว่าคนมันหายไปใช่ไหม นี่ มันจะไม่บินใช่ไหม โอเค มาแล้ว อ๋อ ใช่ สนใจอ่านเรา เราสนใจอ่านทุกคนนะ แต่พิมพ์กันมาเยอะไง เราอ่านไม่ทันเนาะ เห็นหน้าแล้วอยากกินซาลาเปา โอเค ฝากติดตามกับ จะพยายามเข้าไปติดตามกลับนะ <laughs> มีแต่คนขอให้เข้าไปติดตามกลับอะ เดี๋ยวก็นอนแล้วค่ะ เห็นแต่ อ๋อ อ๋อใช่ ลอยกระทงเหมือนจะได้ทำงานอยู่ผัดดึก How are you? This okay? <laughs> This okay. อยู่คนเดียวจ้า อ๋อ พ่อกับแม่นอนแล้วค่ะ เดี๋ยวผม อ๋อ 1,000เองเหรอคะ แต่แล้ว ไปเดินอย่างเดียวนะ พายุอยู่เซเว่นไหนครับ อยู่เซเว่นประจวบค่ะ ดีจ้า สวัสดีครับ เรียกผมไม่จ้า Hello, what's your name? FC หลวงพระบาง ว้าว ทำไมนิ้งไปไกลไปถึงพม่าเลย How are you today? อ๋อ Hello, what's your name? Ninki. My name is Ninki.